โย่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของแบบจำลองอะตอม ซึ่งเป็นบทแรกที่จะสอนเลยนะครับ แบบจำลองอะตอมหลักๆอ่ะจะมีของดอลตัน ทอมสัน รัทเทอร์ฟอร์ด โบ แล้วก็แบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกที่กลุ่มนักวิทยาศาสตร์เขามาร่วมกันสร้างขึ้นมา ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวจะขอพูด สาม คนแรกก่อนเนาะสาม สามท่านแรกก่อนดีกว่าเนาะก็คือดอลตัน ทอมสัน และรัทเทอร์ฟอร์ด พร้อมหลักการจำให้ด้วย อ่าก่อนอื่นจะมาเกริ่นเกี่ยวกับ แนวคิดในการพัฒนาแบบจำลองอะตอมกันก่อนนะครับ คืออะตอมเนี่ยมันมาจากภาษากรีก ที่เรียกว่าอะโทมอส แปลว่าแบ่งแยกอีกไม่ได้ แนวคิดเนี้ยมันมาจากนักปรัชญา เออนักปราชญ์ ชาวกรีกที่มีชื่อว่าดิโมเคตุส ซึ่งเขาจะนำมาใช้เรียกหน่วยที่เล็กที่สุด ซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสสารที่ไม่สามารถแบ่งแยกออกไปได้อีก ต่อมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์หลายท่านก็ได้ศึกษาและก็ทำการทดลองแล้วก็เสนอเป็นแบบจำลองอะตอมขึ้นมา ทำให้เราได้ทราบว่า อนุภาคมูลฐานในอะตอมเนี่ย จะประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนนั่นเอง อ่าแบบจำลองอะตอมของคนแรกเลยนะครับ นี่ใครเอ่ย จอห์น ดาลตัน ชื่อตันตันเนี่ยเดี๋ยวมีหลักการจำไว้อยู่ คือเมื่อความรู้วิทยาศาสตร์มันมามากขึ้นเนาะแนวความคิดของนักปราชญ์ที่เป็นท่านตุสเนี่ยก็คือดิโมเคตุสเนี่ยก็ไม่สามารถอธิบายสาเหตุนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับสสารได้ ซึ่งในปีหนึ่งพันแปดร้อยสาม ซึ่งในปีเอ่อ ซึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสาม นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าจอห์น ดาลตันเนี่ยก็ได้เสนอ แนวคิดเกี่ยวกับอะตอม ที่เรียกว่าทฤษฎีอะตอมขึ้น โดยจะบอกก่อนนะว่าแนวคิดของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกทุกข้อนะ แต่แนวคิดของเขามีดังนี้ ก็คือ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า สสารทุกชนิดประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กที่สุด ซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกต่อไปได้อีก เรียกว่าอะตอม คิดก่อนนะ ข้อนี้จะถูกหรือจะผิดนะ ข้อสอง อะตอมของธาตุเดียวกัน ย่อมมีคุณสมบัติเหมือนกันทุกประการ เช่น มีมวลเท่ากัน และมีสมบัติแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่น ข้อสามเขาบอกว่า อะตอมชนิดหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะตอม เอออะอะติม อ่ะ ทฤษฎีอะตอมของเขานะฮะมีอยู่ ดังนี้แต่ บอกก่อนนะว่า ไม่ได้จะถูกทุกข้อนะเดี๋ยวให้เรามาลองคิดกันนะครับว่าข้อไหนจะถูกหรือข้อไหนจะผิด ข้อหนึ่งเขาบอกว่าสสารทุกชนิดประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กที่สุดซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกต่อไปได้อีกเรียกว่าอะตอม เอ๊ะถูกไหมนะ ข้อสองเขาบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยย่อมมีคุณสมบัติเหมือนกันทุกประการเช่นมีมวลเท่ากันและมีสมบัติแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่น ข้อสามอะตอมชนิดหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะตอมชนิดอื่นๆไม่ได้ ข้อสี่ สารประกอบเนี่ยเกิดจากการรวมตัวทางเคมีระหว่างอะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปและจำนวนของอะตอมของธาตุที่รวมตัวกันเนี่ยจะเป็นอัตราส่วนเลขลงตัวน้อยๆเกิดเป็นสารประกอบได้หลายชนิด เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ หรือคาร์บอนมอนอกไซด์ และ อะตอมไม่สามารถทำให้สูญหายหรือเกิดใหม่ได้ นี่คือทฤษฎีอะตอมของจอห์นดอลตันนะฮะ ซึ่ง อ่า ไม่เขาไม่ได้พูดถูกทุกข้อนะครับ คือเขามันก็จะมีข้อลบล้างแบบจำลองของของอะตอมของดอลตันขึ้นมา คือข้อมูลบางประการเนี่ยก็ไม่สอดคล้องกับแนวคิดของเขาเนาะเวลาที่มีนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นที่อื่นที่แบบสมัยใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเขาได้ลองทดลอง เช่นเขาบอกว่าอะตอมเนี่ยจะประกอบด้วย อนุภาคโปรตอนนิวตรอนและ อิเล็กตรอนซึ่งทำให้อะตอมสามารถแบ่งแยกได้อีกดังนั้นที่บอกว่าอะตอมไม่สามารถแบ่งแยกได้ก็ ผิดนะ นอกจากเนี้ยก็ยังพบว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันก็จะมีจำนวนนิวตรอนต่างกันได้ อ่ะ ย้อนไปดู ข้อไหนจะถูกบ้างเหลือถูกอยู่กี่ข้อ อ่ะข้อหนึ่งผิดละเนาะเขาเขาบอกว่าไม่สามารถแบ่งแยกต่อไปได้อีก ซึ่งอะตอมเนี่ยไม่ใช่หน่วยที่เล็กที่สุดแหละอะตอมยังมีองค์ประกอบที่ย่อยอยู่ภายในอีกเช่นอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนถูกปะ ข้อสองก็ผิดนะ เพราะว่าอะไรอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันอาจมีคุณสมบัติบางอย่างแตกต่างกันได้เช่นเลขมวลมันอาจจะไม่เท่ากันเนาะเออเช่นแบบ คาร์บอนห้อยสิบสองข้างบนเนาะมวลบนอะตอมล่าง อ่าคาร์บอนห้อยสิบสองคาร์บอนสิบสามสิบสี่ เป็นต้นเนาะ ข้อสาม อะตอมชนิดหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะตอมชนิดอื่นๆไม่ได้ ก็ผิดเนาะเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนได้อะตอมของธาตุชนิดหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นอะตอมของธาตุชนิดอื่นๆได้นะจ๊ะ ข้อสี่เนี่ยถูกต้อง ส่วนข้อห้าก็ไม่ไม่ถูกนะ เพราะว่าอะตอมเนี่ยบางชนิดก็สามารถทำให้สูญหายหรือว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่ได้ด้วยนะ อ่ะ มาสรุปแบบจำลองอะตอมของดอลตันอ่ะอันนี้หลักการจำก็คือดอลตัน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 ทรงกลมตันเอ่อดอลตันทรงกลมตัน ก็คือดอลตันเสนอมโนภาพแบบจำลองอะตอมว่าอะตอมเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงกลมตันเล็กมากและไม่สามารถแบ่งแยกได้อีกนี่คือแบบจำลองอะตอมของเขาซึ่งถูกหรือผิดก็ไปพิจารณากันเอาเอง ต่อมา เซอร์คนนี้ มีชื่อว่า โจเซฟ จอห์น ทอมสัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเหมือนกัน ได้ทำการ ดัดแปลงหลอดรังสีแคโทด โดยทำการเจาะรูที่ตรงกลางขั้วแอโนด แล้วนำฉากเรืองแสงไปวางไว้ข้างหลังขั้วแอโนด นี่คือหลอดรังสีแคโทด หลอดรังสีแคโทดเนี่ยจะประกอบด้วยอนุภาคไฟฟ้าที่มีประจุลบ และมีมวล เพราะสามารถทำให้ใบพัดของกังหันหมุนได้อ่ะ การทดลองของเขาทำไง เขาบอกว่า เมื่อลดความดันลงจนเกือบเป็นสุญญากาศ จะมีจุดสว่างบนฉากเรืองแสง ทอมสันจึงตั้งสมมติฐานว่ารังสีแคโทดนั้นเป็นอนุภาคที่มีประจุ ดังนั้นอนุภาคพอมีประจุแล้วเป็นไง มันก็ต้องเป็นไง ควรจะเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กเนาะ และสนามไฟฟ้า ควรจะเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า เมื่อนำสนามไฟฟ้ามาล่อ จุดสว่างบนฉากเรืองแสงก็จะเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วบวกเสมอ และเมื่อทดสอบในสนามแม่เหล็ก ปรากฏว่ารังสีแคโทดเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กเข้าหาขั้วเหนือ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสรุปได้ว่ารังสีแคโทดเนี่ยจะประกอบด้วยอนุภาคลบที่เคลื่อนที่ออกจากขั้วแคโทดในลักษณะที่เป็นรังสี จากรูปนะครับจะเห็นว่า รังสีแคโทดจะเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วบวก เห็นไหม อืม แสดงว่าตัวรังมันต้องมีอะไรอยู่ใน ใน ไอ้นี่แน่ๆ มันต้องมีประจุอะไรสักอย่างเนาะ จะพูดถึงคนนี้นิดนึงคือออยเกน โกลสไตน์ โกลสไตน์เนี่ยเขาได้ดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดใหม่ โดยเลื่อนแคโทดและแอโนดที่เจาะรูมาไว้ตรงกลาง และมีฉากเรืองแสงอยู่ที่ปลายทั้งสองข้าง นี่ดังนี้ มีฉากเรืองแสงอยู่ที่ปลายทั้งสองข้างเนาะ เห็นไหม แล้วก็เลื่อนรังสี แคโทดและแอโนดมาไว้ตรงกลาง แล้วก็มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าศักย์สูง ซึ่งจะถือว่าเป็นการค้นพบโปรตอนของเขาเลยนะฮะ การทดลองของเขาเนี่ย จากการทดลองของโกลสไตน์จะสรุปได้ว่ารังสีบวกหรืออนุภาคบวกเนี่ยจะเกิดจากก๊าซที่บรรจุภายในหลอดรังสีแคโทด ซึ่งสามารถเบี่ยงเบนได้ทั้งในสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก โดยที่รังสีบวกเนี่ยจะมีค่าอัตราส่วนประจุต่อมวลไม่คงที่ขึ้นอยู่กับชนิดของก๊าซที่บรรจุอยู่ภายในหลอดรังสีแคโทด ซึ่งรังสีที่ เบี่ยงเบน รังสีอ่า ซึ่งรังสีจากแอโนดเบนจากขั้วบวกเข้าหาขั้วลบเนี่ย จะเรียกว่าโปรตอน สรุปแบบจำลองอะตอมของทอมสัน ทอมสันเขาบอกเสนอมโนภาพของแบบจำลองอะตอมไว้ว่าอะตอมเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงกลมซึ่งประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวกหรือโปรตอนและอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าลบหรืออิเล็กตรอนกระจายอยู่ทั่วไป ในอะตอมในสภาพที่เป็นกลางทางไฟฟ้าและมีประจุบวกเท่ากับประจุลบ อ่ะนี่คือ มโนภาพของทอมสันนะครับ ซึ่งเราเห็นได้ว่า เขาบอกว่าเหมือนอ่ะพูดง่ายๆสรุปก็คือ เป็นทรงกลมใช่ไหมแต่มีภายในเนี่ยมีประจุไฟฟ้าโดยที่ประจุบวกก็เหมือนเป็นเนื้อ เป็นเนื้อแตงโม ประจุลบก็เหมือนเป็นเม็ดแตงโมอ่าให้นึกถึงเป็นแตงโม ทอมสัน คิดค้นอ่ะมาสรุปสรุปความหลักการจำนะทอมสันเป็นทอม เป็นทอมเขา take care ดี ก็คือคิดค้นหลอดรังสีแคโทด แล้วก็ค้นพบอิเล็กตรอน โดยการ แบบจำลองอะตอมเป็นแบบแตงโม ทอมสันทอม take care ดีค้นพบ ทำการทดลองหลอดรังสีแคโทด ค้นพบอิเล็กตรอนที่เป็นเหมือนเม็ดแตงโมที่อยู่ในเนื้อแตงโมที่เป็นประจุบวก อ่าเห็นไหม นี่คือหลักการจำง่ายๆ โดยที่ อี เอ็นแบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษด้วย จะเรียกว่า Plum Pudding Model แต่ให้เรานึกถึงแตงโม ที่มีอิเล็กตรอน อ่าต่อมาเป็นเรื่องของ การ ต่อมาท่านนี้ชื่อว่าท่านลอร์ดเออร์เนสต์รัทเทอร์ฟอร์ด เป็นการศึกษาธรรมชาติของรังสีที่เกิดจากสารกัมมันตรังสี คือรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาเป็นนักวิทย์ชาวนิวซีแลนด์ ซึ่งเขาทำการศึกษาธรรมชาติของรังสีที่เกิดจากสารกัมมันตรังสี มีอยู่สามชนิดเนาะซึ่งก็คือรังสีแอลฟาเบตาแล้วก็แกมมา แล้วคิดว่าเขาจะทดลอง ซึ่งการทดลองของเขาเนี่ยเขาได้ทำการทดลองยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำ นี่เห็นไหม รัทเทอร์ฟอร์ดได้ทำการทดลองยิงรังสีแอลฟา ซึ่งเป็นอนุภาคไฟฟ้าบวกเข้าไปกระทบกับแผ่นทองคำบางๆซึ่งล้อมรอบเอาไว้ด้วยฉากเรืองแสงผลปรากฏว่า รังสีแอลฟาส่วนใหญ่เนี่ยทะลุแผ่นทองคำออกไปเห็นเป็นเส้นตรงเลย เนี่ยก็คือที่เบอร์หนึ่งอนุภาคส่วนใหญ่เนี่ยวิ่งผ่านแผ่นทองคำเป็นแนวเส้นตรงแสดงว่าภายในอะตอมเนี่ยต้องมีช่องว่าง มีที่ว่างอยู่เป็นบริเวณกว้างเนาะ แต่ มันก็จะมีส่วนน้อยเนาะที่จะเบี่ยงเบนการเคลื่อนที่ อ่าเบี่ยงเบนไป แล้วก็มีส่วนน้อยมากเลยที่จะแบบสะท้อนกลับมา อืม ไอ้ส่วนที่เบี่ยงเบนออกไปน้อยน้อยส่วนน้อยเนี่ยก็คือส่วนก็คือเลขสองเนาะ คืออารมณ์ประมาณว่า บริเวณตรงกลางของอะตอมเนี่ยมันน่าจะมี อนุภาคที่มีประจุบวกแล้วก็มีมวลสูงกว่าอนุภาคแอลฟาไหม เมื่ออนุภาคแอลฟาเข้าไปใกล้เนี่ยมันเลยกาเกิดการเลี้ยวเบนออกมาถูกปะ แล้วก็เบอร์สามก็คืออนุภาคแอลฟาจำนวนน้อยมากจะเกิดการสะท้อนกลับเมื่อมาชนกับอนุภาคบริเวณตรงกลางของอะตอมอะ ซึ่งจากผลการทดลองเนี่ยนะครับทำให้รัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเสนอแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ว่า อะตอมเนี่ยน่าจะประกอบด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กมากอยู่ตรงกลางและมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกโดยมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆอืม และรัทเทอร์ฟอร์ดนะครับได้ใช้แบบจำลองอะตอมที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยอธิบายผลการทดลอง ยิง หลอดรังสีแอลฟาที่กระทบกับแผ่นทองคำบางว่าเมื่อรังสีแอลฟาเนี่ยทะลุเข้าไปในอะตอมของแผ่นทองคำเนี่ยรังสีส่วนมากเนี่ยจะลอดช่องว่างระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนแล้วทะลุออกไปเป็นเส้นตรง รังสีส่วนน้อยจะพุ่งเข้าใกล้นิวเคลียสซึ่งมีขนาดเล็กแล้วเกิดแรงผลักขึ้นระหว่างประจุบวกของนิวเคลียสกับประจุบวกของรังสีแอลฟาและทำให้รังสีแอลฟาเนี่ยเกิดการเบี่ยงเบน และรังสีส่วนน้อยมากๆๆๆๆๆจะพุ่งชนนิวเคลียสตรงๆแล้วเกิดการสะท้อนกลับออกมาแต่การพุ่งชนเข้าใกล้กับ การพุ่งชนตรงๆเนี้ยจะเกิดได้น้อยเพราะว่านิวเคลียสมันมีขนาดเล็กไงถูกป่ะ อืม อ่ะสรุป อ่าสรุปแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด รัทเทอร์ฟอร์ดได้เสนอมโนภาพแบบจำลองอะตอมว่าอะตอมประกอบด้วยโปรตอนที่มีประจุเป็นบวกมีมวลมากรวมกันอยู่ตรงกลางเรียกว่านิวเคลียสและนิวเคลียสมีขนาดเล็กมาก ส่วนอิเล็กตรอนที่มีประจุลบมีมวลน้อยจะเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสเป็นบริเวณกว้าง อ่าหลักการจำของรัทเทอร์ฟอร์ดก็คือ ฟอร์ดนึกถึงรถรถฟอร์ดรถมันต้องเป็นไงวิ่งเพราะฉะนั้นให้นึกถึงการที่อิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียส หรือรอบๆโปรตอนนั่นเอง รัทเทอร์ฟอร์ดฟอร์ดรถวิ่งอิเล็กตรอนวิ่งเป็นวงกลมรอบๆโอเคปะ อ่ะ มาอีกคนหนึ่ง เจมส์แซดวิช อันเนี้ยและไม่ต้องจำอะไรมากเลยแค่จำว่าคนเนี้ย แค่ให้จำว่าเวลาแซดเขาชื่อแชทแซดวิกแซดวิกแชดวิก นึกเหมือนแซนด์วิชเออเขาชื่อเหมือนแซนด์วิชก็ให้นึกถึงว่าเวลาเรากินแซนด์วิชเราชอบกินสดๆใหม่ๆเพราะฉะนั้นแซนด์วิชต้องเป็นไงใหม่ๆก็คือนิวตันแซนด์วิชค้นพบนิวตันนั่นเองจบ วันนี้สไลด์นี้สอนแค่นี้ อ่าคนนี้ค้นพบนิวตันนั่นเองเนาะ อ่าจบ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนแบบจำลองอะตอมที่เหลือกันแล้วก็อนุภาคมูลฐานของอะตอมเนาะ โอเค เรามาสรุปแบบจำลองอะตอมทั้งหมดกันดีกว่า ดอลตันได้เสนอแบบจำลองอะตอม โดยแบบจำลองอะตอมของดอลตันมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน ไม่สามารถแบ่งแยกได้อีก ดอลตันทรงกลมตัน ดอลตันทรงกลมตัน ทอมสัน ทอม take care ดีไหม เป็นทอม เป็นทอม take care ดี ทำการทดลองหลอดรังสีแคโทด ค้นพบอิเล็กตรอน ทอม take care ดี ทำหลอดรังสีแคโทด จำไว้ โกสไตน์โกรโกสไตน์โกรนึกถึงโกรโปร โกสไตน์ค้นพบโปรตอน โกโป โกสไตน์ค้นพบโปรตอน รัทเทอร์ฟอร์ด ฟอร์ดนึกถึงรถ รถฟอร์ด รถมันเป็นไง วิ่งถูกปะเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนจะต้องวิ่งรอบๆนิวเคลียส นิวเคลียส <coughs> ซึ่งจะมีโปรตอนและนิวตรอนอยู่ตรงกลาง เรียกว่านิวเคลียส โดยอิเล็กตรอนจะวิ่งรอบๆนิวเคลียสนั่นเอง ฟอร์ด รัทเทอร์ฟอร์ด นึกถึงรถ รถวิ่ง อิเล็กตรอนวิ่งรอบๆนิวเคลียส